ที่ฉันยังมีร่างกายที่แข็งแรงขอบคุณนะที่ฉันยังมีชีวิตและลมหายใจที่ฉันยังสามารถได้เห็นพ่อแม่พี่น้องฉันยังสามารถได้เห็น ครอบครัวสามีเรา เรายังได้เห็นคนที่เรารักเราชอบเรายังเห็นโลกใบนี้เรายังเดินทางได้เรายังกินได้อยู่ได้นอนได้ ฉันขอบคุณจริงๆค่ะวันนี้เป็นวันที่ฉันมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ที่สวยงามเหลือเกินวันพรุ่งนี้ก็เอาไว้อีกวันไม่ต้องไปคาดว่าตนเองจะอยู่ในวันพรุ่งนี้ได้เอาวันนี้วันเดียวให้มันสุดๆก่อนนะคะขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบกายที่เราได้เห็นและก็เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็เป็นการสื่อสารภายในกับตัวของเราเองเพื่อให้เกิดพลัง ให้เกิดความคิดและก็เกิดแนวทางนั่นเองนะคะ ดังนั้น สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือการกำหนดขอบเขตให้ชีวิตนะคะการกำหนดขอบเขตให้ชีวิตคือหนึ่งแหละ เราต้องมีกำหนดเราต้องมีกรอบเราต้องมีขอบเขตกับการอยู่บนโลกที่มันหมุนเร็วนะ หนึ่งเลยนะคะเลิกตอบแชทดึกๆซะ เพราะเกรงใจ ว่าเขาส่งมาเที่ยงคืนก็ยังตอบเที่ยงคืน ปล่อยค่ะใครจะส่งอะไรมาก็ช่างถ้ามันไม่ใช่เวลาของฉันฉันไม่รับสายถ้ามันไม่ใช่เวลาอะไรของฉันฉันไม่สนใจ ใครจะส่งอะไรมาพรุ่งนี้ฉันค่อยเปิดไม่ต้องไปอยากรู้ไม่ต้องไปอยากเห็นแม้แต่นะคะแม้แต่เรานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วยังไม่ได้หลับนอนก็ช่างเว้นแต่เราจะรู้ว่าเรื่องนั้นมันเรื่องที่จำเป็นและสำคัญไหมเราจะรู้เองว่าใครส่งหาอะไรยังไงอะไรแบบไหนนะคะ แต่เมื่อเราอาจจะอ่านอยู่แต่ก็ไม่ต้องตอบก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ กล้าปฏิเสธงานที่เกินพลังของตนเองอย่ากลัวอย่าอาย ถ้าอะไรที่ทำได้บอกว่าทำได้อะไรที่ทำไม่ได้ก็บอกว่าทำไม่ได้อย่าฝืนตนเอง ทำแล้วมีความสุขให้ทำทำแล้วไม่มีความสุขอย่าทำเลิกอยู่กับคนที่ให้เลือกอยู่กับคนที่มีพลังทางบวก นะคะให้เลือกอยู่กับคนที่มีพลังทางบวกนะอาจารย์เนี่ย <coughs> เป็นคนที่ถ้าใครมีพลังทางลบเนี่ยอาจารย์ไม่เข้าใกล้เลย เพราะว่าโหเวลาเขาพูดออกมานะมันมีแต่คำด่าทอเหยียบหยามันมีแต่ เรื่องคนอื่น มันมีแต่ปัญหา มันไม่ใช่ปัญญามันมีแต่ปัญหาพูดแต่ปัญหาแต่ไม่พูดปัญญา ไม่มีปัญญาไม่เข้าใจปัญญาอะไรเลยอาจารย์ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงพูดกันได้ทั้งวันและเอาเวลาทั้งวันนี้ไปอ่านหนังสือเอาเวลาทั้งวันนี้ไปพัฒนาตัวเองเอาทั้งวันนี้ไปทำอะไรต่ออะไรเนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์หลายอย่างเนาะ ทำไมถึงใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นให้เลือกอยู่กับคนที่ให้พลังทางบวกแล้วก็สองการรักตนเองคือการกล้าพูดว่าไม่กับสิ่งที่บั่นทอนความสุข ดังนั้นในรูปแบบการมีวินัยไม่ใช่การตามใจนะคะตัวเราเองก็ต้องมีวินัยตัวเราเองด้วยไม่ว่าแต่ความเข้าใจ ผิดหรือรักตนเองเท่ากับการปล่อยตามใจเราต้องรู้ว่า ตอนนี้เรากำลังตามใจตัวเองนะผิดถูกผิดชอบชั่วดีอะไรต้องรู้ไม่ใช่ว่า อะไรที่ฉันคิดว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ดีไอ้เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ฉันชอบและฉันจะมองว่ามันถูกเลยไม่ได้นะคะ ถ้าอะไรที่เราทำผิดเราต้องรู้ว่าเนี่ยฉันทำผิดนะฉันต้องแก้ไขตัวฉันเอง ไม่ใช่ว่าโหถลำลึกว่าฉันอยากทำอะไรก็ได้ที่ฉันมีความสุขนะคะไม่ใช่เพราะเหตุคุณสร้างอย่างไรผลมันจะเกิดขึ้นอย่างนั้น ดังนั้นการที่คุณจะสร้างเหตุของความสุขมันจะต้องเป็นความสุขที่ถูกต้องตามตรรกะหลักการและเหตุผลมันไม่ใช่เป็นการทำตามใจตัวเราเองมันไม่ใช่ทำตามใจตนเองตามกิเลสตัณหา ตามมิจฉาทิฏฐินะมันเป็นความเข้าใจผิดนะคะมันเป็นความเข้าใจผิดเอาเข้าจริงๆนะคะแท้